อบจ.ภูเก็ตร่วมประชุมคณะกรรมการจัดสรรที่ดินครั้งที่ 1/2563 เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2563 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุม ห้องป่าตอง ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต นายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ภูเก็ต เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ 1/2563 โดยมีนายภัคพงศ์ ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธาน สำหรับการประชุมในครั้งนี้ได้แจ้งเพื่อทราบเรื่องการอนุญาตให้ทำการจัดสรรที่ดิน เรื่องอยู่ระหว่างรอออกใบอนุญาตให้ทำการจัดสรรที่ดินตามมติที่ประชุม การยกเลิกสัญญาค้ำประกันการจัดทำสาธารณูปโภค การยกเลิกและคืนสัญญาค้ำประกันการบำรุงรักษาสาธารณูปโภค และการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร รวมถึงพิจารณาเรื่องสืบเนื่องกรณีข้อพิพาทจากการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร อรุณสมสแควร์ภูเก็ต ของบริษัทอรุณสมจำกัด ตลอดจนพิจารณาการขออนุญาตทำการจัดสรรที่ดินของบริษัทต่างๆ